ครับที่ มากความสามารถเป็นคนเท่ใช่เป็นคนเท่เท่ไหม
โอ้ ครับเท่ครับแค่ทรงผมก็เท่แล้วครับ
อ่า โอ้ขอบคุณครับเป็นคนเท่ครับแล้วก็มีความลับบางอย่าง
อ่า ฮะ
ซ่อนอยู่ ซึ่งบอกไม่ได้
เออ ฮะ
อันนี้ต้องรอดูในซีรีส์
ต้องรอดูในซีรีส์ถ้าบอกตอนนี้คือจบเลย
ใช่ครับแล้วก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับ
ครับ
ชอบแกล้งคนที่ชอบครับ
ชอบแกล้งคนที่ชอบแกล้งแบบไหนเหรอ กับพี่ตาให้ถือว่าแกล้ง
อ่าไม่มันมีมันต้องมีวิธีใช่ใช่
ส่งสัญญาณ อ่า อ่าอ่าอ่า
ต้องรอดูในซีรีส์ครับ
ครับ อ่ะต่อไปครับน้องอื่นเลยครับ
ครับเลนก็จะเป็นอ่า character ที่เป็นเด็กสถาปนิกปีหนึ่งครับผมเด็กสถาปัตย์ปีหนึ่งอ่าก็เป็นเด็กที่มีความพยายามเด็กที่ที่มีความตั้งใจเวลาตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยก็จะทำมันจนกว่าจะสำเร็จครับผม
อ่า ครับอืมแล้วเราไปโดนเขาแกล้งเหรอ
อ่า จริงๆใครแกล้งใครเดี๋ยวรอดูในซีรีส์ดีกว่า
เออเอาแล้วว่าเองเลือกไม่ได้ว่าใครจะแกล้งใครนะเออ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 อ่ะต่อมาครับฟอร์ดครับ
ครับผมผมพี่พระพายครับก็เป็นนักบริหารผู้บริหารแล้วก็เป็นนักแข่งที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้
อ่า
เราเราเคลมได้เลยว่าเราเก่งที่สุดในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ถ้านิสัยเนี่ยพี่พายเป็นคนที่กระล่อนครับเจ้าชู้แล้วก็เพย์บอย
ครับ
เป็นคนที่ไม่ค่อยเครียดอะไรครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเหมือนผม แต่ว่า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่เหมือนผมนี่คือไม่ค่อยเครียดอะไรใช่ไหมไม่ใช่เจ้าชู้กระล่อนอะไรใช่ไหม
เอาเอาแค่ก้อนหลังก้อนเดียวครับ
เออคุณคุณคุณบอกน่าจะเหมือนผมมันทั้งประโยคไงไม่ได้ไง
เอาแค่ก้อนหลังก้อนเดียวครับตัดตัดไว้ตัดไว้
เอาก็หลังอ่า โอเค
แต่
เหมือนเหมือนหมดครับ
เหมือนเหรอ
เหมือนเหมือนหมดครับ
การันตีเลยเหรอ
แต่แต่ว่าแต่ว่ามีข้อดีครับพี่พายเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับความรักของเขามาก
อ๋อ ครับโอ้
เมื่อเขาได้เจอ รักแท้ของเขาเนี่ยเขาก็พร้อมจะดูแลรักษาอย่างดีครับ
ครับโหโซนบนคุณนี่น้ำตาคิ้วทุกอย่างมันบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ <laughs> มันบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ
อันนี้หมายถึงพี่พายหรือว่าฟอร์ดครับ
เออเออแล้วแต่จะคิดครับโหน้องที่จุดมาอย่างนี้พี่จะพูดว่าอะไรดีล่ะครับแต่ว่า character ได้เพราะดูจากเสื้อนักแข่งมาด้วยนะครับเอาแล้วสุดท้ายครับน้องพีครับ
ครับก็สกายต้องบอกว่าเป็นเป็นเด็กสถาปนิกที่เหมือนก็ว่าเป็นเพื่อนสนิทของวาเลนครับ
ครับ
แล้วก็คือเหมือนเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราก็เรียกว่าเหมือนเป็นเป็นพ่อเลี้ยงวาเลนก็ได้เพราะว่าเขาจะคอยเหมือนคอยดูแลคอยเลี้ยงดูคอยแก้ปัญหาทุกอย่างให้แต่ว่าลึกๆแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขาก็มีกำแพงเรื่องความรักภายในใจค่อนข้างสูง
ฮะ อืม ครับ
แล้วก็มีอะไรก็คือไม่ค่อยพูด
โอ้
ว่าต้องมีรู้ที่บอกว่าจะทุบยังไงให้มันแตก
อุ้ยโอ้ นะน่าสนใจแต่แน่นอนครับพี่ๆสื่อมวลชนครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านถ้าเกิดใครเคยได้อ่านนิยายทั้งสองเรื่องนี้ก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยอ่านเลยผมจะให้น้องๆตัวแทนเล่าให้ฟังหน่อยละกันเพราะว่ามันมาจากนิยายสองเรื่องชื่อดังเรื่องแรกเนี่ยพายุรักโถมใจใครจะเป็นตัวแทนเล่าเรื่องย่อให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ อ่ะได้เลยครับ
ก็เป็นเรื่องราวของเรนนะครับผมหนุ่มสถาปัตย์ครับที่เกิดอุบัติเหตุในวันที่ฝนตก
อื
นะครับผมแล้วก็ได้บังเอิญเจอกับหนุ่มบิ๊กไบค์ซึ่งคือพี่พายุนะครับก็มาช่วยเหลือ
ม ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังบังเอิญต่ออีกเพราะว่าเป็น
อืม
รุ่นพี่รุ่นน้องที่อยู่สาขาเดียวกันครับ
ฮะ ครับ
ครับผมแล้วแล้วก็เกิดการตกหลุมรักกันขึ้นใช่
อืมแต่บังเอิญกับมันก็ใกล้กับคำว่าพรหมลิขิตเหมือนกันนะคำว่าบังเอิญกับพรหมลิขิตมันมีเส้นบางๆอยู่บางบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่บังเอิญก็ได้
นะ
อ่า
เรียกว่าพรหมลิขิตก็ก็ได้ครับผมใช่ใช่ใช่
เออเออมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะนี่คือคร่าวๆประมาณนี้ส่วนอีกหนึ่งเรื่องครับนะฮะพระพายหมายฟ้าเรื่องย่อมันเป็นยังไงใครเล่าดี
ผมแล้วกันครับก็คือเหมือนกับว่าอย่างที่บอกว่าสกายเขาเป็นเพื่อนสนิทของวาเลนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเหตุการณ์ที่ต่อจากของคู่นี้ที่เหมือนกับว่าเราอ่ะพาเขาเข้าไปที่งานแข่งต้องห้ามซึ่งคนทั่วไปไม่สามารถเข้าได้
ครับ
ในขณะที่เหมือนคนเนี้ยเขารอดออกไปแล้วแต่เหลือแค่เราที่แบบว่าเราไม่รู้จะหาทางออกไปยังไง จนมาเจอพี่พายเข้า
เจอเจอคนดีครับเจอคนดีเราก็อยากจะช่วยน้องออกมาจากงานแต่ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนสักอย่างหนึ่ง
อ๋อเจอคนดี ครับ เฮ้ย โห คุณต้องแลกกันอย่างนั้นเลยเหรอ
นิดนึงแต่ว่าหลังจากข้อแลกเปลี่ยนข้อนั้นไปเนี่ยกลายเป็นเราเองที่ตกหลุมรักน้องเข้าเต็มเป่าเลยครับก็เลยเรียบร้อย
อ๋อหลายๆครั้งเป็นแบบนี้ครับที่เกิดขึ้นกับความรักเพราะว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ในทุกสภาพอากาศครับ
เหมือนกันครับผมจะเป็นใน part ที่ในช่วงน้องสกายเริ่มอ่อนแอเริ่มเปิดใจให้เราเราเห็นถึงความอ่อนแอของเขาเราเห็นถึง เอ่อสิ่งที่เขาคิดเราทำให้เราเราที่เป็นฟอร์ดเองก็ยังสงสารในตัวน้องสกายเองจนจนวันนี้ปิดกล้องไปแล้ว ผมบอกกับพี่ตลอดว่าคิดถึงน้องสกายจังเลยอะไรเงี้ยถ้าว่างๆเป็นน้องสกายหน่อยนะ
อืม โอ
ก็เลยแบบเพราะเราคิดถึงเหมือนกันเราแบบรู้สึกว่า
้
ปิดกล้องไปจะไม่เจอตัวละครตัวนี้อีกแล้วแล้วก็เพราะน้องสกายพี่พีทคือคนละคนเลยเพราะ
อืม
เด็กกับผู้ใหญ่พี่พีทไม่เหมือนน้องสกายเลย
อ่า อืม
วัยรุ่นก็ได้มั้ง
อ่ะก็ได้อ่ะให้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 
<laughs> เด็กกับผู้ใหญ่เออเห็นภาพดีนะฮะแต่ก็ความรักหลายๆครั้งมันก็เกิดขึ้นเพราะความสงสารเนี่ยแหละครับนะฮะมันก็อาจจะเกิดแบบนี้รู้จักกันมาก่อนไหมครับ
ไม่เลยครับ
อ้าว อ้าวแล้วคุณจะมองกันทำไมล่ะคุณก็แค่ตอบว่าไม่สิคุณมองเหมือนคุณจะแบบเอออ๋อผมกับเขาคนนั้นรู้จักไม่แต่ไม่นะ
ไม่เคยครับ
ไม่ครับไม่รู้จักครับ
เออเออพี่งงมากกับ เออ
ไม่คือตอนแรกคือตอนแรกว่าเอ๊ะใครจะตอบดีกว่าตอบชนกันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอได้มาร่วมงานกันในซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้
โหอ่ะโห
เอาเป็นคู่ก็ได้เอาเป็นคู่เพราะว่า เชื่อว่าน่าจะได้เข้าซีนกันเยอะ
ครับผม
เออเออเอออ่ะ
อ่ะเป็นเป็นคู่ผมก่อนแล้วกัน
อ่าอ่า
ผมมันรู้สึกแบบ มันสบายตัวครับแบบ
ฮะ
มัน
ทำไมเขาเป็นบอกให้คุณหรือไง
ไม่ไม่ครับแบบมันรู้สึกสบายใจที่เราได้เล่นกับ
เออ
โนอึลเพราะว่าตั้งแต่วันที่เรา cast กันวันแรกอ่ะ
ฮะ
ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสามารถเป็นตัวเองได้แล้วเขาก็เป็นตัวเอง
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่วันแรกเลยที่เราเจอกัน
โอ้ แล้วนี้มีการเวิร์กช็อปกันด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
แน่นอนเพราะว่านี่ถือว่าเป็น โอ้โหมีไมวายนี่คือตำนานซีรีส์วาย เยอะมากนะครับในแต่ละคู่นี่ก็คือมีการเวิร์กช็อปกันมาก่อนก่อนที่จะถ่ายทำด้วย
ใช่ใช่ครับผม
นะ แล้วคุณได้ถามเขาไหมว่าเขาสบายใจไหม
สบายใจไหมครับ ครับสบายใจสบายใจครับผมเพราะว่าผมจริงๆต้องบอกว่าผมเป็นคนเข้าไปคุยกับบอสเองตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน
โอ้ โอ้ ฮะ
ผมเดินเข้าไปสะกิด กินข้าวหรือยัง อ๋อ
อ๋อชวนเขาทานข้าว
ใช่
อ๋อตอนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้อะไรแบบทำให้ผมแบบอยากเดินเข้าไปคุยกับเขา
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าได้เล่นด้วยกัน
ไม่รู้จักไม่รู้เลยครับแค่เห็นเขานั่งอยู่ก็เดินเข้าไปคุย
อ๋อคือมีคนไป cast แบบเยอะๆแต่ก็อ่าเข้าใจแหละว่านะตอนนั้นเราไปก็นั่งรอก็เลยมีโอกาสอ่าถามนิดนึงเพราะว่ารอนานก็เลยชวนกันไปกินข้าว
ใช่ครับ ครับก็ชวนคุยเลย
ไม่คิดว่าจะได้เล่นด้วยกันด้วย
ได้ครับใช่ใช่ใช่
เออ นะฮะอ่ะอีกคู่หนึ่งครับ
ครับผมเริ่มก่อนครับเราเจอกันวันแรกวันที่ casting ครับ
ครับ
เราเห็นพี่พีทเห็นตั้งแต่ไกลเลยเพราะพี่พีทอ่ะ
อ๋อคือชีวิตจริงเขาเป็นพี่คุณ
ใช่เขาเป็นพี่ผมครับ
อ๋อโอ้แต่เมื่อกี้คุณเล่นเหมือนคุณเป็นพี่เขาเลยนะ
เขาเป็นพี่ผม
เออเออเออ
แล้วก็วันแรกที่เจอเขาเนี่ยเขาใส่เสื้อเสื้อเสื้อกล้ามสีดำครับแล้วก็ตัวขาวมาก
อืม
เราเราเดินเข้าไปในห้องนั้นอะเราเห็นเขาเป็นคนแรกแล้วก็ไม่ละสายตาเลยจนตอนเย็นเราได้เล่นด้วยกันเป็นไง
ฮะ
บอกว่าไม่
ไม่ละสายตาเพราะอะไรครับ
มันมันน่าสนใจครับเรารู้สึกว่าคนเนี้ยดูมีอะไรดูแบบเอ้ยน่าเข้าไปทำความรู้จักแต่เราก็เออ เว้นระยะห่างหน่อยละกัน
อืมเพราะว่าโควิด
อ่าใช่ครับ
ไม่แต่เขาเขาบอกว่าเขามองผมตลอดแต่เขาอะตอนที่นั่งอยู่ด้วยกันอะไม่หันมามองผมเลยนะไม่ชวนคุยไม่อะไรเลย
อ๋อ ครับผม เออ
คุณรู้ได้ไงตอนคุณหันหลบผมหันมองคุณนะ
เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เออเออตายแล้วตายแล้วเอาตายแล้วเออเออแล้วเรารู้สึกไง
ก็เอาจริงๆตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็รู้สึกว่าฟอร์ดเปลี่ยนไปเยอะ
เออเออ
ตอนแรกรู้สึกว่าน้องเป็นน้องที่แบบเรียบร้อยน่ารักมากไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรแต่เหมือนพอยิ่งรู้จักในกองรู้จักในแล้วก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
น้องเป็นคนที่ดีดคนหนึ่งมากๆครับคือ
เออเออ alert ละกันอ่ะครับผมครับผมเออเออเออ
คืออยู่อยู่นิ่งไม่ได้ alert ใช่ใช่ครับ alert มากๆครับ
ฮะ
แล้วก็ กลับกลายเป็นคนที่ friendly คุยง่ายอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกสบายใจครับ
อืม เอ อ บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นยังไงบ้างมีซีนไหนที่เรารู้สึกประทับใจหรือว่าชอบที่สุดเผื่อจะได้บอกกับทั้งแขกผู้มีเกียรติแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนรวมไปถึงในไลฟ์ด้วยนะฮะให้เขารอติดตาม
ครับผมก็สำหรับ ซีนที่ผมประทับใจนะครับเป็นซีนที่ คือคนพออ่านพอนิยายเนี่ยก็จะจะรู้อยู่แล้วคือพี่พายุเนี่ยร้องเพลงให้น้องเรนครับก็ผมก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกประทับใจซีนนั้นเพราะว่าผมเป็นคนชอบร้องเพลงด้วยแล้วมีความสุขเวลาร้องเพลง
อ่า อ่า ครับ
ครับแล้วก็ได้สื่อสาร
ร้องให้กับคนรักว่างั้นเถอะอ่่า
ใช ก็คือตอนร้องเนี่ยรู้สึกแบบรู้สึกเขินจริงๆอ่ะใช่มันแบบมันมันอินไปกับบทเลยครับ
เออ ครับชอบร้องเพลงแล้วก็มีอยู่ในฉากด้วย
ใช่ใช่ครับผม
นะฮะอ่ะน้องอื่นแล้วครับ
ของผมนะครับก็ถ้าเป็น ซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น ซีนการเจอกันครั้งแรกของพี่พายุแล้วก็น้องเรนครับที่น้องเรนรถเสียแล้วก็มีหนุ่มบิ๊กไบค์ขับมาจอดเทียบข้างแล้วก็เปิดชิว
อืม เพราะ
เพราะว่าซีนนั้นพี่พายุหล่อมากครับ
อ๋อ อ้าวกลายเป็นว่าไปชอบของของของเขา
ชอบชอบการเจอกันแบบโดยบังเอิญ
จังหวะนั้นอ่า
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าเอาพีครับ
ของผมอยากบอกว่า มันจะมีซีนหนึ่งเรียกว่าเป็นซีนที่เหมือนท้าทาย skill ผมมากที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้เป็นซีนที่อยู่เหมือนอยู่ท้ายๆเรื่องแล้วครับคืออย่างที่บอกว่าตัวสกายครับเขามีกำแพงเรื่องความรักสูงมากๆแล้วก็เขาเป็นคนที่มีอะไรเขาจะแบบไม่ค่อยพูดออกมา ซึ่งซีนน่ะซีนนั้นมันเป็นซีนที่เหมือนที่พระพายเขาสามารถเอ่อทุบกำแพงแล้วก็ทำลายกำแพงเข้ามาได้มันเลยเป็นซีนที่เหมือนกับว่าเราแบบมันมีความรู้สึกหลายๆอย่างที่มันมันอยู่ข้างในเยอะมากแล้วก็น่าจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กับตัวละครนี้
อืม เออเออ เออ
มากๆใช่แล้วคือเหมือนกับว่าเราเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขามีเรื่องที่แบบไม่สบายใจหรือเสียใจหรือเศร้ามันอึดอัดอยู่ข้างในมากๆพอมันไปถึงจุดที่ตัวละครตัวเนี้ย
ผมว่าจะบอกเลย เออ
มีคนที่พร้อมที่แบบเหมือนรับฟังเขาเป็นที่พึ่งให้เขาได้อะมันเลยเป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยเราดีใจกับตัวละครนี้มากๆเพราะงั้นก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ติดตามได้ดูซีนนี้ด้วย
ฮะ เออ ครับ รอติดตาม เออ
ใช่
พอน้องเชิญนั่งครับน้องๆก็เลยยืนกันหมดเลยนะครับอ่ะ ขอเริ่มต้นจาก พี่เมย์ก่อนละกันเพราะว่าเป็นทั้งนักเขียนนิยายชื่อดังนะฮะแล้วก็เป็นทั้งผู้จัดซีรีส์เรื่องนี้นะครับคำถามแรกผมต้องถามพี่เมย์ว่าในบทบาทของการเป็นนักเขียนนิยายแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้วเอานิยายสองเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์คิดว่ามันมีความแตกต่างยังไงกันบ้างครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันมีทั้งความเหมือนและความต่างนะคะ คือว่าตอนที่เราเลือกเรื่องนี้มาทำอะค่ะ ก็เมย์ก็ปรึกษากับทางพี่เนตลอด แล้วตอนที่เราทำบทอะค่ะ เราก็อยากขยายจากสิ่งที่มีในนิยาย นิยายมีแบบนี้แล้วเราจะสามารถนำเสนอยังไง
อืม
นำเสนอรูปแบบความรักได้แบบไหน ขยายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนิยายได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราก็พูดคุยกับพี่เนตลอดแล้วเราอยากทำให้ดียิ่งกว่านิยายค่ะ
ครับ เออคือผมเชื่อว่านิยายเนี่ยหลายๆคนที่ชอบอ่านนิยายจะมีความรู้สึกว่าในนิยายเนี่ยมันจะมีจุดตั้งต้นให้และที่เหลือเกิดจากจินตนาการนะฮะแต่พอการมาทำเป็นซีรีส์ปุ๊บเราต้องสร้างบรรยากาศ moment ต่างๆออกไปพี่เนเป็นผู้กำกับเรื่องนี้
ทำไมทำไมต้องเป็นพี่เนใช่ไหมคะ
ครับ
เอ๊ะทำไมคะพี่เน ก็จริงๆแล้วตอนที่เราจะทำโปรเจกต์เนี้ยค่ะ เราก็พูดคุยหลายคนมากๆ แล้วเรารู้สึกว่าเออเราก็ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่เนค่ะเราก็ได้ทำงานร่วมกันเรื่องที่แล้ว แต่ว่าเออพี่เนเป็น ดี พี ใช่ไหมคะพี่เน
ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วก็พอได้พูดคุยกันรู้สึกว่าทัศนคติเราตรงกัน เราอยากนำเสนอความรักออกมาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนออกไม่ว่าจะเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้ชายกับผู้หญิงก็คือความรักเพราะฉะนั้นแล้วพอเราพูดคุยกันแล้วเราทัศนคติเราอะตรงกัน
อืม ครับ
เรารู้สึกว่าเราอยากนำเสนอความรักในรูปแบบของพวกเรา
อืม เออ
อืมก็เลยเป็นพี่เน
เลยออกมา อ่าแล้วก็ออกมาเป็นแนวแบบว่า romantic comedy นะครับ
อาจจะมีมากกว่า comedy ก็ได้นะคะ
โอ้ยเอาซะแล้วโอ้ พี่เนครับ
ครับ
ได้กำกับซีรีส์วายครั้งแรกสี่คนนี้ครับ
อืมจริงๆแล้วที่เป็นน้องสี่คนตอนที่เลือกนักแสดงอะค่ะ เราจะเป็นคนที่ชอบเลือกจาก character แล้วก็เคมี
ฮะ
ซึ่งเอ่อเราอยากให้ทุกคนที่ได้อ่านนิยายรู้สึกว่า character น้องตรงกับนิยายที่เราเขียนด้วย เพราะฉะนั้นตอนที่เลือกเลือกน้องมาค่ะ
ครับ
เราจะดูที่ character ก่อน แล้วเราก็จะดูว่าเคมีของน้องเข้ากันได้ไหม
อืม ครับ
ค่ะ ซึ่งคู่นี้คู่นี้ต้องบอกก่อนว่าได้มาก่อนเพราะ cast สองรอบ
เออ ฮะ
cast รอบแรก ตอนแรกก็เอ้ยพีตรงมากอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอจับคู่กับฟอร์ดเท่านั้นแหละค่ะ จังหวะที่ฟอร์ดตบแก้ม แปะแปะ magic moment เลยค่ะ รู้สึกว่าใช่
เออเออเออมันจะมีพลังบางอย่างที่ออกมาแล้วเรารู้สึก
คู่นี้แหละ ใช
เนาะซึ่ง่เมื่อกี้
ค่ะ
ตอนอยู่ข้างบนเนี่ยผมก็เจอน้องครั้งแรกเหมือนกันผมก็ยังบอกเลยว่าคู่นี้หน้าเหมือนกันตอนแวบแรกแต่ว่า
คู่หรือเปล่าคะเนื้อคู่ เนื้อคู่เขาบอกว่าคนคนเนื้อคู่จะหน้าเหมือน
อ่ะ เออไม่รู้ครับพี่เมย์ครับแต่รู้แค่ว่า
ใช่ครับ
หน้าคล้ายกันมากหน้าคล้ายกันมากนะฮะมาที่ part ของผู้กำกับครับพี่เนครับตอนเจอน้องๆสี่คนแรกเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ เจอตอนแรกแรก
ง่ายแตกต่างยังไงบ้างครับ
เอ่อถ้าพูดถึงวายจริงๆแล้วเราอย่างที่พี่เมย์บอกครับก็ได้ร่วมงานกันในเรื่องที่แล้วในในส่วนของความจิ้นหรือ moment ต่างๆของวายเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องปรับตัวอะไรเพราะเราก็มองว่ามันก็เป็นเป็นความรักอ่า
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าความยากมันคงเป็นเรื่องของบทพี่เมย์ที่เขียนมายิ่งใหญ่อลังการมากครับเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกนี่คือเราได้อ่านอ่านบทจาก
โอ้โห
อ่าสองเล่มนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นพายุแล้วก็ฝั่งพระพายนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ที่ฝน มีฝนตกมีพายุเข้ามีรถ
เออ โอ้ อุปสรรคในการถ่ายทำเต็มไปหมดเลย
แข่งรถมีอะไรที่แบบ แล้วเราก็แบบว่าในภาพมันจะออกมาเป็นยังไงได้บ้างเลยครับ
ฮะฮะ
ก็รู้สึกว่าคือตอนตอนนั้นก็รู้สึกว่ามันพอมันเป็นภาพอะเราจะ ทำมันออกมาได้ ได้เต็มที่แค่ไหนอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอหลังจากที่ปิดกล้องไปแล้วเราก็พูดได้เต็มที่ว่าเราเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการมา
อืม
อย่างครบถ้วนครับ
ครับก็เลยเลือกถ่ายในช่วงที่พายุเข้า นะฮะช่วงที่ผ่านมาก็เลยเรียกถ่ายได้เต็มที่เลย
คือวันที่อยากให้ตอบพอกันทุกๆซีนนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงฉากที่ขอเป็นฉากที่ชอบแทนได้ไหม
ได้
อ่าก็คือ
เอาทั้งชอบและยากด้วยเลยได้ไหม
อย่าง โอเคอย่าง
เออ
อย่างพายุเลนเนี่ย มันเป็นฉากที่เราเพิ่งถ่ายทำไปไม่นานเนี่ยครับมันเป็นซีนหนึ่งที่ เฮ้ยเรา spoil ได้เนาะได้แหละก็คือเป็นซีนที่พี่พายุ
พี่ก็อย่าใช้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ก็อย่าใช้คำว่า spoil พี่ครับพี่ก็ใช้คำว่าเออเรา
โอเค
เราประมาณหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อย
โอเค เอาเป็นว่าเป็นซีนแข่งรถครับแล้วก็พี่พายุเนี่ย ชนะชนะใครก็ไม่รู้ไม่ได้บอกอ่าพี่พายุชนะแล้วก็ลงมาจากรถแล้วก็น้องเรนวิ่งเข้าไป
ครับ
กอดกันอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้มีบทพูดอะไรเลยแต่วันนั้นด้วยเหตุการณ์และความเป๊ะของมันต่างๆเลยทำให้เรารู้สึกว่าซีนนี้คือซีนประทับใจของผมสั้นๆอันหนึ่ง
เนี่ยพี่เนเขาเรียก
ใช่ใช่
spoil เมื่อกี้
จริงเหรอการจนถึงทุกวันนี้ โดยนิสัยใจคอหรือหรืออะไรต่างๆเนี่ยน้องเขาค่อนข้างจะเหมือนเดิมแต่ว่าแค่เพิ่มเติมคือความสนิทอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือ
อืม อ่า
relax มากขึ้นผ่อนคลาย
ครับนะมีฉากไหนที่กำกับยากทรหดที่สุดนอกจากที่เมื่อกี้บอกว่าวันที่ต้องการให้
ได้ทำเวิร์กช็อปกับคุณครูต่างๆนะครับแล้วก็ทีนี้ผมจำได้ว่าเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันยาวขนาดนี้เราว่าแล้วจังหวะที่มันต้องการมันโบ๊ะบ้ามากประมาณนึง
เออมันต้องต่อเนื่อง
ใช่ใช่แล้วพอวันที่ถ่ายทำจริงเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเล่น take แรกแล้วแบบ เฮ้ยทำไมมันลื่นไหลขนาดนี้อะไรเงี้ยคือซีนนี้แบบเอาเป็นว่าไม่ได้
น้องทำ
spoil ละ
อ่า
ซีน ซีนที่พายตามจีบ
เออเออ
เออ
เออเออ
ใต้หออ่ะ
อาตายเอาเอามาแล้วไปแล้วมาทีละนิดทีละหน่อย
อีกนิดนึงเล่าแล้วค่ะอืม
มาทีนิดทีละหน่อยแล้วไงเขาจีบยังไง
ไว้ไว้รอดูเอา
เออแล้วผู้กำกับ
ก็คือประทับใจซีนนั้นครับ
ผู้กำกับมักเป็นแบบนี้บ่อย นะฮะอันนี้คือฉาก
ที่บอกครับมันมีฝนมันมี ความเกี่ยวข้องเรื่องเวลาการทำงานมันต้องพูดถึงนะครับว่ามันเราก็จะต้องแข่งกับ อย่างอย่างซีน night อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีเวลาถ่ายทำในช่วงแบบทุ่มหนึ่งไปจนถึงไม่ถึงเกินตีห้าอะไรเงี้ยแล้วก็ถนนที่ปิดถ่ายอีกหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีมงานทุกฝ่ายที่จะต้องทำมันออกมา
ครับ
ได้สมบูรณ์เท่าที่เราทำได้ในทรัพยากรมันนั้นมีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันนั่นคงเป็นซีนแข่งรถต่างๆครับ
อืม ครับ โอ้
ซีนรถเสียของพี่พายุเลนก็ยาก ฝั่งนู้นก็เป็นซีนแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับยากหมดเลย
คือ องค์ประกอบในการถ่ายทำมันยากแน่นอนเพราะมันถือว่าเป็นการถ่ายทำในช่วงของสถานการณ์โควิด
ขอก่อนเลยนะครับเดี๋ยวหมดโอเคก็คือ
ครับ
ก็ขอฝากซีรีส์บรรยากาศรักครับ Love in the Air ว่าเราเตรียมงานมาในช่วงระยะระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ในช่วงเวลาของการถ่ายทำมัน มันมีบรรยากาศอย่างที่เรื่องบอกเลยก็คือ มันเจอทั้งฟ้าฝนพายุหรืออะไรในทั้งของจริงและ set up นะครับแล้วก็เจอน้องๆทุกคนความรู้จักมากขึ้น มันทำให้เราได้แบบรู้จักกันแล้วก็ทีมงานทุกส่วนก็ทำงานเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วครับก็ขอให้ทุกคน ฝากติดตามบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยครับเอาเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณครับ
อ่านะฮะอ่ะพี่เมย์เดี๋ยวรอตอนท้ายแล้วกัน
เอา
ตอนแบบเดี๋ยวชุดใหญ่เลยให้น้องๆสักนิดหนึ่งอ่าครับ
กลัวหมดเหมือนกันค่ะน้องฝากหมดแล้วไม่รู้จะฝากอะไร
ครับ เออเออเอออ่ะเชิญครับ
ครับผมก็พี่เนยก็พูดไปหมดแล้วนะครับ
มันคนละฐานะกันหนู
<laughs> ครับผมครับผมโอเคครับผมก็
เรานักแสดงเออ
ใช่ อ่าก็นั่นแหละครับผมก็พวกเราทุกคนรวมถึงพี่เนยพี่เมย์แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจ ทำมันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือหรือจะเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ก้าวผ่านไปได้ก็อยากจะฝากจริงๆครับอยากจะฝากทุกคนติดตามจริงครับ
ครับ อืม ใช่ก็คือทุกคนตั้งใจทำงานมากๆแล้วอุปสรรคก็คือวันที่แกเข้ากองเนี่ย ฝนมันตก <laughs> โทษนะครับ
ครับก็บรรยากาศรักเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ต้องบอกว่าครบเครื่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่า comedy ดราม่าหรือต่างๆ ก็ ก็ ครบจริงๆ ก็อยากฝากพวกเราทุกคนแล้วก็ทีมงานมีไว้ทุกคนด้วยนะครับผม
ความท้าทายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันนะฮะหรือว่าโอ้ความท้าทายในการจีบเออไม่ธรรมดานะครับอ่ะฝั่งนู้นครับพีทครับ
ก็ ฝากครับฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์กับทุกคนด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกเหมือนเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นพี่เมย์มีเมวายหรือว่าพี่ production ทุกคนรวมถึงพวกผมสี่คนเนี่ยตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าพวกผมสี่คนอ่ะจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็ตาม แต่ผมเชื่อว่าเราทั้งสี่คนอ่ะทำออกมาให้มันอยู่ในระดับที่ดีที่สุด
โอ้
มากๆ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยครับ
ครับ
ก็ฝากสุดท้ายฝากขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วกันครับที่ support พวกเราเสมอ ไม่ว่าพวกเราจะมีปัญหาอะไรก็ทำให้พวกเราได้ผ่านไปได้ทำให้ทุกวันที่เข้ากองเรามีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปกองทำให้ทุกวันที่เราได้เจอกันมัน happy ตลอดขอบคุณทุกคนที่ทนพวกเราได้แล้วก็ทำงานกันจนจบตรงนี้นะครับและขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยครับ
ครับ ครับ อ่าแฟนคลับด้วยนะฮะเอาละครับและตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะอยากดูกันอยู่แล้วนะครับขอบพระคุณนะครับทั้งหกท่านนะฮะเดี๋ยวให้ลงไปพักกันก่อนนะครับโอเควันไหนครับอะไรยังไงครับ
คือจริงๆตอนแรกก็อยากจะกลับตอนนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราอยากให้คนดู trailer ก่อน
อ่า
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน trailer แน่นอนค่ะ
อ่า เพราะนั้นเดี๋ยวให้ฝากเลยแล้วกันนะทั้งหกก็อย่าเพิ่งฝากฝากเลยดีไหมเอาทำไมกรี๊ดเป็นไรลูก เอาซะพี่ตกใจอ่านะฮะอ้าวอยากให้ทั้ง